สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง STEEL Play Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการสมัครพร้อมเพย์นะครับของธนาคารกรุงไทยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการสมัครผ่านแอปพลิเคชันKrungthaiNEXT นะครับผมหรือว่าจะไปสมัครที่ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยก็ได้นะครับผมซึ่งมีวิธีการสมัครง่ายมากๆนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปธนาคารเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูวิธีการสมัครกันเลยนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ผูกพร้อมเพย์ทำเองได้ง่ายนิดเดียวนะครับผมขอบคุณที่มาจากเว็บไซต์กรุงไทย .com นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่วิธีการสมัครพร้อมเพย์ผ่านแอปพลิเคชันKrungthaiNEXT กันเลยนะครับเข้าไปที่แอปพลิเคชันกันเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้เข้าไปเลือกบริการธนาคารนะครับผมด้านล่างขวานะครับ ลำดับที่2นะครับผมให้เลือกบริการพร้อมเพย์ ลำดับที่3นะครับเลือกบัญชีแล้วเลือกผูกพร้อมเพย์นะครับ ลำดับที่4นะครับเลือกผูกด้วยเลขประจำตัวประชาชนนะครับ ทำการตรวจสอบข้อมูลนะครับแล้วก็กดปุ่มยืนยันข้อมูลนะครับผมเพียงเท่านี้นะครับท่านก็สมัครพร้อมเพย์ผ่านทางแอปพลิเคชันKrungthaiNEXT เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับผมสำหรับวิธีการสมัครพร้อมเพย์ผ่านตู้ ATM สีเงินนะครับหรือว่าตู้ ATM สีเทาของธนาคารกรุงไทยนั่นเองนะครับมาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับผมเมื่อไปอยู่ที่หน้าตู้ ATM สีเทาของธนาคารกรุงไทยนะครับให้สอดบัตร ATM เข้าไปนะครับผมแล้วก็ใส่รหัสให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ไปเลือกบริการอื่นๆนะครับ ลำดับที่2นะครับให้ไปเลือกพร้อมเพย์ ลำดับที่3นะครับให้เลือกสมัครบริการพร้อมเพย์ ลำดับที่4นะครับเลือกผูกด้วยเลขประจำตัวประชาชน ลำดับที่5นะครับให้กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือของเรานะครับกดปุ่มตกลงนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมก็ตรวจสอบข้อมูลนะครับผมแล้วก็กดปุ่มตกลงนะครับผมเพื่อเป็นการยืนยันข้อมูลนะครับผมเพียงเท่านี้นะครับผมท่านก็สมัครพร้อมเพย์ผ่านตู้ ATM สีเทาของธนาคารกรุงไทยเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ และสุดท้ายนะครับผมสำหรับวิธีการสมัครพร้อมเพย์ผ่านตู้ ATM สีฟ้าของธนาคารกรุงไทยนะครับผมธนาคารกรุงไทยนะครับเขาก็จะมีตู้ ATM สีฟ้านะครับผมแล้วก็สีเทานะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สะดวกตู้ไหนนะครับหรือว่าไปเจอตู้ไหนนะครับผมก็สามารถที่จะเลือกสมัครได้เลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูวิธีการสมัครพร้อมเพย์ผ่านตู้ ATM สีฟ้าของธนาคารกรุงไทยกันนะครับ เมื่อไปอยู่ที่ตู้ ATM นะครับให้สอดบัตร ATM เข้าไปนะครับผมแล้วก็เลือกบริการพร้อมเพย์นะครับ ต่อมานะครับให้เลือกคำว่าสมัครบริการพร้อมเพย์ ขั้นตอนที่3นะครับเลือกผูกด้วยเลขประจำตัวประชาชนนะครับ ขั้นตอนที่ 4 กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือของเราลงไปนะครับผม ที่ต้องกรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือลงไปนะครับ เพื่อเอาไว้รับผลยืนยันการสมัครบริการพร้อมเพย์นั่นเองนะครับผมเมื่อกรอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดปุ่มถูกต้องนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เลือกประเภทบัญชีในบัตรนะครับ ผมในที่นี้นะครับ เลือกคำว่าออมทรัพย์นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ผมก็เป็นการยืนยันข้อมูลนะครับ ผมเมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดปุ่มตกลงนะครับ ผมเพียงเท่านี้นะครับ ผมท่านก็สมัครพร้อมเพย์ผ่านทางตู้ ATM สีฟ้าของธนาคารกรุงไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับวิธีการสมัครพร้อมเพย์ของธนาคารกรุงไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสมัครผ่านแอปพลิเคชันKrungthaiNEXT นะครับหรือว่าจะเป็นการสมัครผ่านตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นวิธีการที่ง่ายมากๆนะครับผมยังไงก็ลองสมัครกันดูนะครับ ส่วนท่านใดนะครับผมที่ติดขัดปัญหาตรงไหน หรือว่ามีข้อสงสัยพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Play Channel นะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ